สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวแคมป์นะครับ เจอกันอีกแล้ว ก็วันนี้ปัดจะมารีวิวไฟ แอล อี ดี จากแบรนด์ No Box ครับ เป็น No Box Globe Lantern ครับเพื่อนๆ เป็นไฟ แอล อี ดี ทรงลูกโลกครับผม อ่า รูปทรงเก๋ไก๋เลยครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดู กันเลยว่าไอ้เจ้า No Box Globe Lantern นี่มัน มีอะไรที่แบบน่าสนใจมีอะไรเก๋ๆไก๋ๆในตัวมันนะครับผม นี่ ตัวที่ปัดจะแกะมาทำรีวิวให้ดูนะครับผม Globe Lantern เป็นไฟ แอล อี ดี ทรงลูกโลก ขนาดของมันนี่เพื่อนๆ วางบนอุ้งมือเรา น้ำหนักเบากระทัดรัด พกพาง่าย แล้วก็ดีไซน์เก๋ไก๋ อ่า มันก็จะให้สาย ชาร์จ ยู เอส บี เรามาด้วยภายในแพ็กเกจนะครับผม ก็เจ้า No Box Globe Lantern ตัวนี้ มันให้แสงสว่าง นี่ครับผม ต่ำสุดจะอยู่ที่สิบแปด ลูเมนครับผมเพื่อนๆ สูงสุด นี่ครับผม สว่างถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมนเลยครับผม นี่เจ้า No Box Globe Lantern ตัวนี้ครับผม แล้วก็ เจ้าตัวนี้เพื่อนๆอาจจะยังไม่ทราบ มัน เหมาะกับการที่จะเป็น โคมไฟพกพา ไปกับเราลุยน้ำลุยฝนจะเดินลุยน้ำตกก็คือมันกันน้ำครับเพื่อนๆตัวนี้ สุดยอดเลยครับผมมันกันน้ำนะครับผม ก็ถ้าเราเปิดแสง warm นะครับ ได้ยาวนานต่อเนื่องถึงยี่สิบห้าชั่วโมงเลยครับผม อ่าเพื่อนๆจะเอามัน เป็นโคมไฟตั้งโต๊ะ นี่ แบบนี้ก็ได้ครับผมหรือเพื่อนๆจะแขวน มันไว้ในเต็นท์หรือแขวนมันไว้ข้างๆโต๊ะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ นี่จะหิ้วจะแขวน หรือเพื่อนๆจะ แปลงร่างมันเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะแบบนี้ นี่ครับผม กันน้ำด้วยขนาดเล็ก กระทัดรัดแล้วก็ความสว่างสูงสุดถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ลูเมนเลยเจ้า No Box Globe โคมไฟทรงลูกโลกครับผม